เป็นที่ทราบกันดีว่าประชากรส่วนใหญ่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นับถือศาสนาอิสลาม ทุกครอบครัวนิยมที่จะส่งบุตรหลานให้เรียนศาสนาอิสลามตั้งแต่เยาว์วัย เพราะการศึกษาศาสนาถือเป็นการศึกษาภาคบังคับสำหรับมุสลิมทุกคน สถาบันการศึกษาปอเนาะและโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม จึงมีบทบาทสำคัญในการให้การอบรมและขัดเกลาจิตใจของเยาวชนให้เป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรม ท่านผู้ชมครับ ขบวนการ BRN เลือกเป้าหมายที่ง่ายที่สุดในการดำเนินการ นั่นคือเด็กและเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนตาดีกา สถาบันปอเนาะ และโรงเรียนสอนศาสนาเอกชน โดยใช้ครูสอนศาสนาอย่างเช่น อุสตาดและเจ๊ครู ทำการปลูกฝัง ปลุกระดมแนวความคิดต่อต้านรัฐ ซึ่งรูปแบบในการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเกลียดชังเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งมักจะได้ผลเสมอ คือการเล่านิทานให้เด็กฟัง อย่างเช่นนิทานเรื่อง วอตอป้อหิยา หรือแอปเปิลสีเขียว โดยเน้นให้มีทัศนคติความคิดต่อต้านเกลียดชังเจ้าหน้าที่รัฐ ปลุกระดมให้เห็นว่าดินแดนที่เรียกว่าปาตานีแห่งนี้ถูกรุกรานและยึดครองโดยสยาม ชาวปาตานีถูกสยามกระทำย่ำยีอย่างทารุณ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนมีความรู้สึกเคียดแค้นชิงชังต่อคนไทยหรือสยามอย่างเข้ากระดูกดำ ปรากฏการณ์แบบนี้พบเห็นได้จากการปฏิบัติการอย่างโหดเหี้ยม เช่น ฆ่าแล้วเผา การฆ่าตัดคอเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย แต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษาทางด้านศาสนาต่างด่าหน้าออกมาปกป้อง กล่าวหาว่าทำเกินกว่าเหตุ ไม่ให้เกียรติเคารพสถานที่ซึ่งเป็นที่ศึกษาด้านศาสนา และสถานศึกษาไม่ใช่สมรภูมิการรบ คำถามที่ว่าใครคือผู้ที่ทำให้ปอเนาะต้องด่างพร้อย ใครคือผู้ที่กำลังละเลงสีอย่างเมามัน ทำให้เด็กและเยาวชนต้องเปรอะเปื้อน ตอบคำถามข้อสงสัยได้ว่าครูสอนศาสนา อุสตาดและเจ๊ครูบางคนที่อยู่ภายใต้การสั่งการของขบวนการ BRN คือผู้สร้างและละเลงสีทำให้เด็กเยาวชนต้องด่างพร้อย สิ่งที่ยืนยันผลงานคือการแสดงออกของเด็กนักเรียนที่เป็นผลผลิตทางด้านการศึกษา ด้วยการขีดเขียนบนโต๊ะเรียน บอร์ดกระดานดำ ฝาผนัง และห้องน้ำ ด้วยข้อความที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ยังไม่นับรวมถึงการแสดงออกในสื่อสังคมออนไลน์ที่เด็กๆเหล่านี้ได้เข้าถึง อย่างเช่นโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนโรงเรียนหนึ่ง พื้นที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี บริเวณฝาผนังห้องน้ำ มีการเขียนข้อความภาษาไทยและภาษาอังกฤษว่า นักรบฟาตอนี ดารุสลาม โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาชื่อดังในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ยังคงมีการแสดงออกของนักเรียน ด้วยการขีดเขียนข้อความฟาตอนีเมอร์ดิกา 30 หรือการปลดปล่อยรัฐปัตตานี และข้อความ RKK ในสถานที่สาธารณะของโรงเรียนดังกล่าวจำนวนหลายจุดด้วยกัน สถาบันปอเนาะในพื้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสนักเรียนซึ่งเป็นผลผลิตได้มีการเขียนในกระดานข้อความภาษาไทยว่า นักรบฟาตอนีดารุสลาม มีเครื่องหมายลูกศรชี้ไปที่คำว่า RKK และอีกข้อความจาก RKK ดารุสลามนักรบฟาตอนี ส่วนกระดาษอีกแผ่นมีการวาดรูปปืน และมีข้อความภาษาไทยทับศัพท์ว่า บาบีอายิง แปลว่า หมูหมา นอกจากนี้บนแผ่นไม้ชั้นวางหนังสือเรียนในศาลาอเนกประสงค์ มีการเขียนข้อความเป็นภาษาไทยว่า กูรักฟาตอนี มีรูปสัญลักษณ์กริชและซองกริชโดยมีข้อความไว้บนซองกริชว่าฟาตอนี สถาบันการศึกษาปอเนาะในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสอีกแห่งหนึ่ง มีการขีดเขียนข้อความด้วยปากกาที่โต๊ะภายในห้องเรียน ห้องละหมาด ข้อความว่า กูเป็นนักรบฟาตอนี กูฟาตอนี RKK กูรักฟาตอนี โรงเรียนตาดิกาสถาบันปอเนาะและโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนบางแห่ง ยังตรวจพบว่าเป็นแหล่งพักพิง ซ่องสุมกำลัง ซุกซ่อนอาวุธปืน เป็นแหล่งประกอบวัตถุระเบิด รวมไปถึงฝึกปรือวิทยายุทธก่อนจะออกทำการก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ และหลบหนีภายหลังการก่อเหตุ ที่กล่าวมาข้างต้น ชี้ให้เห็นว่าขบวนการ BRN ได้ใช้โรงเรียนตาดิกา สถาบันปอเนาะและโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนบางแห่ง เป็นแหล่งบ่มเพาะของกลุ่มขบวนการ และยังมีผู้บริหารของโรงเรียนบางแห่งเห็นแก่ได้ มีการเบิกเงินอุดหนุนซ้ำซ้อนทำธุรกิจทางการศึกษา โดยไม่ยอมพัฒนาคุณภาพทางด้านการศึกษา และคุณภาพชีวิตของเยาวชน